พร้อม
กุ้งตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ
นี่นี่นี่วันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
เรามีเมนูนะคะมาแนะนำกันวันนี้ เรามาอยู่ที่ร้านอาหาร Loft ค่ะ
นี่ค่ะ ลอฟบาร์
นี่ ร้าน Loft
นะคะ
เมื่อกี้เราเพิ่งดูการระเบิดสะพานเราเพิ่งชมการระเบิดสะพานไปเมื่อสักครู่นี่เองนะคะทันค่ะฟินมากเลยทีเดียวนะคะ
ทันเหรอคะ โอเคแนะนำอาหารจานแรกของเราปลากระพงทอดน้ำปลา
ต้องบอกว่า นี่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
โปรดมากโปรดปรานโปรดปรานเลยทีเดียว
ของโปรดพี่ฝน
ใช่แล้ว
นะ
ถัดมาค่ะ เป็น
นี่ค่ะ
ส้มตำคอหมูย่าง
โอเค
หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะมานี้
อันนี้อยากจะแนะนำว่าอร่อยมากสั่งมาสัปดาห์ recommend อันนี้
มา แล้ว
recommend
นี่
recommend นั่นคือ
ยำสาหร่ายแก้ว
โอเค ต่อไป
ถัดไปเป็นต้มยำกุ้ง
เบเบพื้นพื้น อันนี้เมื่อก่อนมันเป็นอะไรคะตอนนี้
เมื่อก่อนมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะมาไม่ทัน
หาสาเหตุไม่เจอ
มันคือไก่ผัดมะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
เอามามั่วมาเมี่ยงหรือมาแม่งอะไรกันแน่
แต่ตอนนี้เบียร์ขวดที่สี่แก้วที่สี่นะครับ อาจจะมีอาการหลงลืมบ้างนะครับ แต่ความอร่อยเหมือนเดิม
โอเค น้องมาดี เอาดี say hello หน่อยฮัลโหล bye bye ก่อน bye bye แม่ดูก่อน bye bye ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย โอ้โห โอเค โอเคแล้วไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ